สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ วันนี้ก็มีเมนูแซ่บๆมาฝากอีกแล้วนะคะยำแหนมค่ะแหนมอันนี้นะคะสมพรนำไปอบในหม้ออบนะคะ ไม่ได้ทอดนะคะ นี่เลยเดี๋ยวเราจะมาหั่นแหนมเป็นชิ้นๆกัน นี่นะคะก็หั่นเป็นชิ้นๆก็จะได้แบบนี้นะคะ ไปเลยจ้าเรานำไปยำกันเลยแหนมอันนี้นะคะจะมีรส ไม่ค่อยเปรี้ยวนะคะอันนี้ถ้าเพิ่งจะทำมานะคะรสก็เปรี้ยวน้อยเราก็จะบีบน้ำมะนาวใส่ลงไปนะคะ ถ้าเปรี้ยวเยอะเราก็ไม่ต้องใส่น้ำมะนาวเยอะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องยำนะคะ มีหอมแดง มีต้นหอมหั่นซอยแล้วก็พริก ไปเลยจ้ายำกันเลยค่ะ นี่นะคะหัวหอม นะคะกับพริกหั่นใส่ลงไปนะคะ เราก็ใส่แหนมแล้วก็มี ไข่เค็มนะคะ ลูกหนึ่ง ใส่พร้อมกันลงไปเลยค่ะ นี่นะคะก็จะหั่นแหนมเป็นชิ้นๆแบบนี้ เพื่อนๆจะหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ตามใจเราชอบเลยนะคะแหนมก็อบมาแล้ว นี่ค่ะยำกันเลย ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่แซ่บนะคะน่ากินนะคะ บีบน้ำมะนาวใส่ลงไปนะคะ ความเปรี้ยว ความ เค็มความหวานเราก็ปรุงรสตามที่ เราชอบเลยนะคะ ใส่น้ำปลาค่ะแหนมก็จะมีความ เค็มอยู่บ้างแล้วนะคะ ก็ ใส่น้ำปลาเล็กน้อยนะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ ใครแบบชอบยำแบบไม่ใส่น้ำตาล ก็ได้นะคะสมพรจะใส่ ลงไปนิดนึงนะคะ ก็จะมีรสเปรี้ยวรสเค็ม รสหวานนิดๆนะคะ แล้วก็เผ็ดๆอันนี้จะเป็นพริกขี้หนูสดนะคะ สมพรก็หั่นใส่ลงไป เดี๋ยวจะมาเติมพริกป่นทีหลังนะคะ ใครชอบแบบเผ็ดแบบแซ่บ จะเพิ่มพริกป่นลงไปก็ได้นะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ นี่นะคะยำแหนม นะคะ กินเล่นก็ได้กินกับข้าวก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ใส่ต้นหอมซอยลงไป วันนี้ไม่มีผักชี นะคะ ไม่มีผักชีใส่นะคะ มีต้นหอม ในตู้เย็นหมดพอดีก็ไม่ได้ออกไปซื้อนะคะ ก็ยำ ใส่เท่าที่มีนะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้า นี่ชิมรสนะคะ ก็กำลังดีเลยจ้า แต่เผ็ดน้อยไปหน่อยเดี๋ยวจะเติมพริกป่นลงไปนะคะ นี่จ้าเรามาเพิ่มความแซ่บกันด้วยพริกป่น ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบใส่พริกป่นก็หั่นพริกเพิ่มได้นะคะ ถ้าเราชอบเผ็ด นะคะ นี่จ้าคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย น่ากินมากเลย กินกับข้าวก็อร่อย กินเล่นก็ดีนะคะ นี่เมนูแซ่บๆ ตักใส่จานเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ยำแหนม นะคะ แหนมอบนะคะ ก็ชวนเพื่อนๆมากินด้วยกันนะคะ กินกับแตงกวา อร่อยมากเลย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สมพรด้วยนะคะ คลิปหน้าสมพรจะมีเมนูอะไรมาอีก ก็อย่าพลาดชมนะคะ นี่จ้ามากินด้วยกันนะคะ นี่สีสันน่ากินนะคะ แซ่บมากจ้า ก็ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ